หลักสูตรการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย มุ่งเน้นพัฒนาการเด็กให้เต็มศักยภาพ ครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน จัดประสบการณ์ผ่านกิจกรรม 6 หลัก กิจกรรมฐานการเรียนรู้ โครงงาน สเต็มศึกษา ดังนี้
พัฒนาการด้านร่างกาย ได้มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็ก เช่น การใช้กรรไกรตัดกระดาษ การฝึกหนีบสิ่งของ การร้อยวัสดุที่มีขนาดเล็ก การปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการ การระบายสี การปะภาพ การปะติดกระดาษ การต่อบล็อก การหนีบ การเขียนตามแบบ เขียนคำที่มีความหมาย ที่มีรายละเอียดมากขึ้น ส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ผ่านกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง ฝึกการโยนรับลูกบอล การกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง การกรอกน้ำ ผ่านการออกกำลังกาย กีฬาแฮนด์บอล กีฬาว่ายน้ำ ฝึกการดำน้ำลอดทุ่น และการดำน้ำเก็บสิ่งของ ทั้งในระดับอนุบาล 2 และอนุบาล 3 พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ได้มีการจัดกิจกรรมฝึกสมาธิเด็กทั้งใน 3 ระดับชั้น ส่งเสริมความกล้าแสดงออกผ่านกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมให้เด็กมีความสุข สนใจในเสียงเพลงและดนตรี เล่นบทบาทสมมุติตามจินตนาการ รู้จักชื่นชมผลงานของตนเอง และรู้จักชื่นชมผลงานของผู้อื่น ส่งเสริมให้เด็กมีน้ำใจรู้จักแบ่งปันและเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี พัฒนาการด้านสังคม จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม รู้จักการรอคอย การแบ่งปัน ดูแลตนเองในกิจวัตรประจำวัน มีวินัย รู้จักการเข้าแถวที่เป็นระเบียบ รู้จักช่วยเหลือสังคม รู้จักดูแลทำความสะอาดพื้นที่ในบริเวณโรงเรียน พัฒนาการด้านสติปัญญา จัดกิจกรรมให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ผ่านกิจกรรม โครงงาน ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ฝึกการสนทนาโต้ตอบ การใช้เหตุผล มีทักษะการสังเกต ส่งเสริมทักษะการอ่านที่เหมาะสมกับวัย
อา สออัวสัว มออีมี บออัวบัว อาสัวมีพัว อา อา สออัวสัว มออีมี พอ แอแพ อาสัวมีแพ บออิบิ ดออาดา พออาพา ปออิปิ ตออิติ บิ ดาพาปิติ
ส่งเสริมทักษะการสังเกต การจับคู่ การเรียงลำดับ ผ่านกิจกรรมเกมการศึกษา ส่งเสริม ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ มีการคาดเดา และการลงความเห็น สร้างผลงานที่มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการแสดงออกมาทางรูปภาพ ผลงาน และทางโรงเรียนของเรายังได้สนับสนุนส่งเสริมวิชาภาษาอังกฤษ โดยมีครูผู้เชี่ยวชาญเข้าสอนทั้งในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3